สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปมาถามคำถาม แต่ก่อนอื่นให้ดูนี่ก่อน โอ้ จะสุก จะสุกหมดแล้ว เป็นสีดำ รสชาติเหมือนมะเขือพวงเลยนะคะ เหมือนมะเขือพวง จะออกขมคล้ายมะแว้งค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ รสชาติไม่เหมือนมะเขือพวง รสชาติเหมือนมะแว้ง ขอโทษค่ะ ป้าอิ่มเอมเรอ <laughs> เนี่ยค่ะ แต่บางคนบอกว่าผลดิบมีพิษ ต้องกินผลสุก วันนี้ป้าจะยังไม่เก็บผลสุกมากินนะคะ ที่ว่า อุ๊ย แถมด้วยมะก่องข้าว สวยสวย ดอกมะก่องข้าวเนี่ยสวยจริงๆ ดูสิคะ สวยมาก นี่ โห ฝักนี้แก่แล้ว เป็นสีดำ ที่คำถามที่ป้าจะถามนะคะ วันนี้ป้ายืนไลฟ์อยู่ตรงนี้ครั้งแรก พอไลฟ์ไปสักประมาณ 10 กว่านาที ป้าก็ซูมดอกซากุระตรงนี้ อ๋อ ไม่ใช่ ตอนแรกซูมระเบียงค่ะ ของอพาร์ตเมนต์นี้ ซูมระเบียงนะคะ หลังจากนั้นน้องเขาก็บอกว่า ป้าหน้าจอมืด มืดตื้อๆ เลย ป้าก็เลยปิดไลฟ์ จากนั้นเลยบอกน้องเขาว่าเดี๋ยวป้าจะไลฟ์ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ ว่ามันหน้าจอดำจากซูมไหม ป้าก็ลองไลฟ์อีกค่ะ 10 กว่านาที ก็ซูมซากุระตรงนี้ เนี่ยค่ะ ซูมแบบนี้เลย พอซูมเสร็จแล้ว ก็เอากลับมาแบบนี้ แบบนี้ค่ะ น้องเขาบอกป้ามืดอีกแล้ว นั่นคือครั้งที่สองนะคะ จากนั้นป้าก็เลยลองใช้ iPad มาไลฟ์ แล้วก็ซูมซากุระที่เดิม น้องเขาบอกไม่มืด ป้าไม่มืด เลยมีคำถามมาถามเขาว่า มันหน้าจอมืดเวลาไลฟ์เนี่ยค่ะ มันเกิดจากอะไรคะ แล้วมันป้องกันได้ยังไงบ้าง โอ้โห ดูเพลี้ย เพลี้ย เพลี้ยมันชอบมากเลย อ้าว เนี่ยค่ะ เพลี้ยมันมากินยอดย่านาง นี่ก็ใบ นี่ก็เพลี้ยค่ะ ถึงได้บอกว่า ว้าย ถ้าหากยืนไลฟ์อยู่แล้วไม่มีคนเข้ามาดูค่ะ ไม่มีคนเข้ามาดูแล้วจะทำยังไง ก็เลยลองใช้อันเนี้ยค่ะ เนี่ย ไม่ให้ดูแล้วค่ะ <laughs> ป้าก็เลยลองเอา iPad เครื่องหนึ่งมาดูช่องที่ป้าไลฟ์อยู่ แต่คนละ ID นะคะ พอน้องเขาบอก เมื่อกี้ป้ายืนไลฟ์อยู่ได้ประมาณ 60 กว่านาทีแล้วล่ะค่ะ มีน้องคนนึงเขาบอกว่า ถ้าหากอยากได้เวลาไลฟ์เวลา 60 นาที ต้องให้ไลฟ์เผื่ออีก 10 นาที รวมเป็น 70 นาที พอไลฟ์ไปได้ 67 นาที ป้าก็ซูมเนี่ยค่ะ ซูมตรงเนี้ย ซูมซากุระอีก นี่ ซูมใกล้อย่างนี้เลย จากนั้นก็เอากลับแบบเนี้ยค่ะ น้องเขาบอก หน้าจอมืดตื้อๆ เลยค่ะ ก็เลยยืนพูดอยู่คนเดียว ยืนพูดโดยที่หน้าจอมืดๆ อยู่ 3 นาที แต่น้องเขาก็ยังคุยต่อนะคะ พอจบไลฟ์ป้าก็เลยทำคลิปนี้มาเลยอะ อยากจะรู้จังเลยค่ะ ใครพอจะรู้วิธีแก้ว่าตอนที่เราไลฟ์เนี่ย หน้าจอมันมืด คือมืดเป็นสีดำเลยนะคะ มันเกิดจากอะไร ถ้าว่าเน็ตหลุดมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ถ้าเน็ตหลุด มันจะไลฟ์ไม่ได้เลย วันนี้ฝนตก ตกหนักกว่าเมื่อวานนะ ไม่ใช่ว่าตกหนัก คือตกแย่กว่าเมื่อวาน ตรงที่ว่าเห็นพื้นไหมคะ ยังเปียกแล้วคนเดินอะกางร่ม ก็เลยลงไปไหนไม่ได้ แต่ซากุระนั้นยังไม่ร่วง ถ้าตกแบบเนี้ยค่ะ ดอกยังไม่ร่วงแล้ว เมื่อวานเนี้ยดูซากุระยังเป็นกรวย แสดงว่ายังไม่บานเต็มที่ พรุ่งนี้ไม่มีฝน มีแดด จะลงไปทำคลิปซากุระตรงจุดนั้นอีกค่ะ ไม่ไหวเลย ไลฟ์แล้ว ไลฟ์แล้วหน้าจอมืด โอ้โห ดูนี่ งามมากเลย โอ้โห ผักปลัง เม็ดมันหล่นลงในถ้วยเนี่ยค่ะ ถ้วยนี้ก็คือปลูกพลูคาวแดง พลูคาวตายแล้วค่ะ ผักปลังงามมาก ถึงได้บอกว่าผักปลังแดงเนี่ยปลูกง่ายมากๆ เลยค่ะ ปลูกง่ายจริงๆ อุ้ย อุ้ย ปลูกง่ายมาก แต่พลูคาวเคยปลูกในอพาร์ตเมนต์ค่ะ งามมากๆ เลย แต่ทุกวันนี้ปลูกไม่ได้เลย พอปลูกแล้วทำท่าจะงาม จากนั้นใบก็จะเป็นใบไหม้ๆ ไหม้ค่ะ ไหม้เกรียมเลย แล้วก็จะตาย แต่อันนี้สิ ย่านางของป้าที่งามอย่างนี้นะ แต่ทุกปีจะงามกว่านี้ ป้าใช้อันเนี้ยค่ะ รด นี่ วันนั้นหยิบผิด คืออันนี้นะคะ ซื้อมาแล้วมันหมดอายุกินไม่ทัน ไม่ทิ้ง ลองผสมน้ำค่ะ แต่ไม่มีอัตราส่วนนะคะ ผสมแล้วก็เอาลองมารดพืชในกระถาง สรุปว่างามงาม แล้วดูสิ ดูใบสิ ใบนี้ก็งาม ส่วนพริกต้องขอโทษนะ จะซูม <laughs> ต้องใช้วิธีซูม นี่พริกก็งาม แต่ว่ามีเพลี้ยนะคะ เพลี้ยนั้นยังไม่ใช้กับยัง อุ๊ย มีเส้นผมป้าด้วยมั้ง ต้องขอโทษ มันมีเพลี้ยค่ะ แต่งามมาก ยิ่งอยู่ในกระถางที่เพาะเอาไว้ที่ว่าเป็นร้อยๆ ต้นน่ะ งามมาก ดูเพลี้ยสิ เห็นเพลี้ยแล้วมันมือจริงๆ ต้องชงกาแฟเข้มๆ เลยค่ะ ใช้คัตตันบัดจุ่มกาแฟแล้วก็มาแต้มที่ตัวเพลี้ยเนี่ย <laughs> อันนี้ยังไม่ได้เก็บไปกิน ใบหักแล้ว ต้นหอม ขอขอบคุณ ขอขอบคุณมากๆ นะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าเอม ให้ป้าอิ่มเอมฮะ ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ